สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะแอดก็มีกิจกรรมใหม่ของทางแอป TikTok มาแนะนำกับสมาชิกทุกคน ส่วนใครอยากรู้ว่ากิจกรรมใหม่ของแอป TikTok นี้มีอะไรบ้าง ตามไปชมพร้อมๆกันเลย และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนกิจกรรมใหม่ของแอป TikTok นี้ก็คือ ให้เรานะคะชวนเพื่อนนะมาเล่น TikTok เวลากิจกรรมนะคะก็ เขาจะกำหนดไว้ตรงนี้นะ เวลากิจกรรม กิจกรรมใหม่นี้นะเขาให้เราได้รับรางวัลเงินพิเศษสูงสุดเลยนะคะ ก็คือ 8,000 บาทนะ อันนี้เป็นรางวัลสูงสุด รางวัลตรงนี้ไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะ เป็นอีกรางวัลพิเศษหนึ่งการเชิญเพื่อนเราก็จะได้แต้มปกตินะ เราก็จะได้แต้มปกติเลย ตรงนี้นะเขาก็จะบอกรายละเอียดไว้ มีสมาชิกหลายๆคนเลยนะคะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะ ก็คือเชิญเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยเขาก็จะมี รางวัลให้เป็นเลทตามนี้นะคะ สำหรับเพื่อนที่เราเชิญนะ ต้องเป็นสมาชิกใหม่เท่านั้นนะ เพื่อนที่เราเชิญ คนที่เคยโหลดแอป TikTok มาใช้งานแล้ว และทำการลบแอปออกไปแล้วทำการสมัครใหม่ เขาจะประมวลให้เราไม่ได้นะ เพราะว่าเราเคยใช้งานแล้วเขาน่าจะจำเครื่องหรือว่าจำ IP เครื่องอะไรสักอย่างก็คือมีหลายๆคนเลยที่ว่า เชิญเพื่อนก็คืออาจจะใช้ เครื่องของเราเชิญและแบบอย่างนี้ไม่ได้นะคะ รหัสของเราเชิญ ส่งไปอีกเครื่องหนึ่งและทำการ ดาวน์โหลดแอป TikTok แล้วก็สมัครต่อลิงก์ของเราเองอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะเพื่อนที่เราเชิญนะคะต้องเป็น สมาชิกใหม่ที่ไม่เคยดาวน์โหลดแอป TikTok เลยนะ ส่วนการเชิญเพื่อนก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ เมื่อเพื่อนนะที่เป็นสมาชิกใหม่ทำการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเรานะ ก็คือแบบนี้ พอเพื่อนกดที่ลิงก์ของเรานะ ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้ จากนั้นนะให้เพื่อนของเรากดดาวน์โหลดแอปที่ลิงก์ของเราตรงนี้เลย เมื่อเพื่อนทำการดาวน์โหลดสำเร็จ แล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยก็คือสมัครเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็ทำการดูคลิป นี่ก็คือถือจะนับว่าเป็นการสมัครที่สมบูรณ์นะ เราก็จะได้รับการเชิญเพื่อนเองโดยที่เราไม่ต้องกรอกรหัสเชิญเพื่อนนะ หลายๆคนเลยที่กรอกรหัสเชิญไม่ได้ของแอดก็กรอกไม่ได้นะ ดังนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือให้เพื่อนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์เราตรงนี้นะ ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนใครที่ทำภารกิจสำเร็จนะ ทำภารกิจสำเร็จเหมือนแอดนะคะ แบบนี้นะ อันนี้แอดทำภารกิจสำเร็จก็คือเชิญเพื่อนครบ2คนนะ ตรงนี้แอดก็จะได้มา400 ก็คือมาอยู่ตรงนี้นั่นเอง ภารกิจต่อไปก็คือ หาอีก3คนนะ เราก็จะได้รับ 1,600 บาท แต่ถ้าเราเชิญเพื่อนที่เป็นสมาชิกใหม่เลย ครบ 14 คนเราก็จะได้ 6,000 บาทนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางระบบเขาจะประมวลให้เราเองนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเชิญได้ทุกคนนะ บางคนก็เคยใช้แล้วก็มาดาวน์โหลดแอปใหม่ อย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเป็นสมาชิกใหม่จริงๆที่ไม่เคยดาวน์โหลดแอปเลยนะ คือเครื่องนั้นไม่เคยดาวน์โหลดแอปเลยนะ ถึงจะได้นะ ทางระบบเขาจะประมวลให้เราเอง บางคนก็บอกว่าทำไมเชิญเพื่อนแล้วรหัสไม่ได้ ทำไมไม่ได้แต้ม ก็ทางแอปเขาจะประมวลให้เราเองนะ ได้ไม่ได้นะเดี๋ยวแอดจะลองถอนเงินให้ดูนะ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จคือตรงนี้แล้วนะ เราสามารถที่จะกดถอนเงินออกได้หมดเลยนะ ถ้าเรามีเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะถอนเงินออกไปได้หมดเห็นไหมตรงนี้ขึ้นมาให้เราถอนหมดนะ ภารกิจก็คือตรงนี้นั่นเองนะ อันไหนก็ได้ ถ้าเราทำภารกิจหนึ่งสำเร็จเราก็สามารถที่จะถอนเงินออกได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้นะ ทำภารกิจไม่สำเร็จ เราก็จะถอนได้แค่ สูงสุด 120 บาท นะ ก็คือมันจะขึ้นให้ตามนี้แหละสูงสุด ถ้ามีตัวเลือกตรงนี้ขึ้นมาก็แสดงว่าเราทำภารกิจสำเร็จ แล้วเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้ออกหมดเลยนะ เดี๋ยวก่อนถอนแอดจะพาไปดู ยอดเงินใน Wallet ก่อนเพราะว่า แอดถอน 2-3 ครั้งแล้ว True Money Wallet มันไม่แจ้งเตือนนะ อันนี้แอดมีอยู่ 214 บาทนะ ก่อนถอนเงินนะ และแอดจะไปทำการถอนเงินแอป TikTok เลย แอดจะกดถอนทั้งหมดเลยนะ 819 บาท ก็กดถอนเลย อันนี้แอด เลือกถอนเข้า True Money Wallet นะ ก็กดถอนเลย เขาจะบอกเรานะว่ากรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะ เพราะว่าเขาจะไม่รับผิดชอบใดๆ ถ้าเรา ใส่เบอร์ตรงนี้ผิดนะ เบอร์ตรงนี้สำคัญมากเวลา ตั้งค่าครั้งแรกสำคัญมากเลยนะ ถ้าใครใส่ผิดก็คือเงินก็จะไปเข้าเบอร์คนอื่นเลย อันนี้ แอดก็จะทำการยืนยันเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว คะแนนก็จะถูกหักไปหมด จากนั้นเราไปดูที่แอป True Money Wallet เห็นไหมว่าเงินที่แอดถอนเมื่อกี้ เข้ามาแล้วเป็น 1,033 บาท เงินเข้าเร็วมากนะ แต่ว่าทางแอป True Money Wallet เขาไม่แจ้งเตือนนะ ดังนั้นสมาชิกที่กดถอนเงินจากแอป TikTok ทุกครั้งต้องเข้าไปเช็คยอดเงินใน True Money Wallet นะ เพราะว่าบางคนเห็นบอกว่าถอนเงินไม่เข้าแอดก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่แอดถอนเข้าทุกครั้งแล้วก็ถอนเข้าไวมาก ยิ่งถอนเข้า True Money Wallet นี้ยิ่งเข้าเร็วมากเลย อันนี้ก็ต้องเริ่มใหม่นะ ถ้ามีคนมาดาวน์โหลดผ่านลิงก์แอด ถ้าแอดทำภารกิจตรงนี้สำเร็จ เชิญเพื่อนครบ 6 คนแอดก็จะได้เงิน 1,600 บาท ภารกิจตรงนี้สำเร็จแอดก็สามารถที่จะถอนยอดเงินตรงนี้ได้หมดเลย ดังนั้นสมาชิกคนไหนที่สนใจนะ อยากจะทำภารกิจใหม่กับแอป TikTok นี้ ถ้าเป็นสมาชิกใหม่ก็สามารถดาวน์โหลด ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ต้องดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเท่านั้นนะ สมาชิกเก่าก็สามารถแนะนำเพื่อนได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราแนะนำเพื่อนสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ทางระบบเขานะจะประมวลผลให้ ถ้าเชิญไม่สำเร็จก็แสดงว่าสมาชิกคนนั้นเป็นสมาชิกเก่านะ สำหรับ ภารกิจในแต่ละวันเขามีระยะเวลา 3 วันนะ ถ้านับเป็นชั่วโมงก็มาดูตรงนี้ เสร็จสิ้นภารกิจเขาก็จะตัดยอดนะ ถ้าใครทำในช่วงภารกิจใกล้เสร็จ ก็อาจจะไม่ได้รับการประมวลผลนะ ดังนั้นก็พยายามทำให้มันอยู่ในภารกิจที่เขากำหนดนะ อยู่ที่ระบบอย่างเดียวเลยนะ เขาจะประมวลผลให้เราได้หรือไม่ได้นะ โอเคค่ะ ถ้าใครมีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะ ขอแนะนำให้ดูคลิปให้จบ แล้วค่อยถามคำถาม ส่วนคำถามของสมาชิกให้คอมเมนต์เป็นของตัวเอง ห้ามไปคอมเมนต์ซ้อนของสมาชิกคนอื่น เพราะว่าแอดจะหาคอมเมนต์ยากมาก แล้วสมาชิกจะไม่ได้รับคำตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ